สำหรับผมนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยได้ให้แง่คิดอะไรบางอย่างกับผม นั่นคือ ในช่วงท้ายๆปียอมรับเลยนะครับว่าหนัง Marvel ที่เข้าฉายในแต่ละเรื่องเนี่ยแทบจะไม่มีเรื่องไหนที่ผมประทับใจเลย แต่ Spider-Man No Way Home เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเดียวที่กู้ความรู้สึกผมให้กลับมาดีขึ้นกับหนังค่ายนี้อีกครั้ง เอาล่ะ ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ถ้าพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับผม หนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่เคยดูหรือเคยติดตามหนัง Spider-Man ในเวอร์ชั่นก่อนๆ ตั้งแต่ปี 2002 จนถึงเวอร์ชั่นในปัจจุบัน ถึงจะอินและเข้าใจเนื้อหาของ Spider-Man ในแต่ละเวอร์ชั่นที่มารวมกันในเรื่องนี้ ผมขอมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่เคยดู Spider-Man ในเวอร์ชั่นก่อนๆ ก็อาจจะงงกับบทสนทนาที่ตัวละครพูดถึงอดีตของตัวเอง อาจจะทำให้คนที่ไม่เคยดูเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกของตัวละครนั้นได้ จุดเด่นของหนังเรื่องนี้ที่ผมว่าทำออกมาได้ดีคือ บทหรือเนื้อเรื่อง ที่เล่าที่มาที่ไปสอดรับกันเป็นอย่างดี พร้อมมุกตลกที่ไม่แป๊กเหมือนหนัง Marvel ใน 2-3 เรื่องก่อนหน้านี้ ฉากแอคชั่นเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงให้มากความนะครับทำได้มาตรฐานสมชื่อกับหนังค่ายนี้อยู่แล้ว หนังเนี่ยมีความยาว 2 ชั่วโมงครึ่ง แต่เล่าได้สนุกไม่รู้สึกว่าหนังยาวนานเลย ตัวบทที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ การที่สไปเดอร์แมนรุ่นพี่ 2 คนเนี่ยพูดถึงประสบการณ์การสูญเสีย และวิธีการรับมือการสูญเสีย ที่ไม่ใช่มีเพียงแต่การแก้แค้นเพียงอย่างเดียว ส่วนซีนอารมณ์ก็ทำออกมาได้ดี กับความกดดันและความเสียใจที่ตัวละครต้องแบกรับเอาไว้กับผลลัพธ์ที่ต้องยอมรับในแนวทางแก้ปัญหาและการตัดสินใจของตัวเองสำหรับผมนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยได้ให้แง่คิดอะไรบางอย่างกับผม นั่นคือต่อให้เราเนี่ยจะมีวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดขนาดไหน ก็อาจจะมีผลข้างเคียงหรือผลกระทบบ้างกับบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ มันอาจจะไม่มีวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด แต่มันอาจจะมีแค่วิธีแก้ปัญหาที่เหมาะที่สุดในเวลานั้น ก็แค่นั้นเอง แล้วพบกันใหม่ครับ